สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 ค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เช้าวันสดใสของเราวิชาแรกให้นักเรียนนำสมุดท1ขึ้นมาค่ะท1เลยนะคะ เสร็จแล้วเขียนวันที่ค่ะ วันนี้ หลังจากวันหยุดนะคะ เป็นวันแรกของการเรียนของเราคือวันอังคารค่ะ วันอังคาร ที่เท่าไหร่คะ 27 แป๊บๆจะหมดเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ กรกฎาคม นักเรียนเขียนเลยค่ะ พศย่อมาจากพุทธศักราชนะคะ คุณครูเขียนผิดแล้วก็ง่ายๆค่ะ ลบเนาะ ลบ เขียนผิดก็ลบค่ะ ได้เขียนใหม่นะคะ ให้สวย 2564 ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มเลยนะคะอ๋อลืมเขียนโจทย์นะคะ สะ กด คำ อย่างที่คุณครูโอ๊บบอกอยู่เสมอนะคะ การสะกดคำแจกลูกจะทำให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือออก แล้วเมื่อนักเรียนอ่านออกแล้ว นักเรียนก็จะเขียนคำได้ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า เทยา สะกดเลยค่ะ ทอ เอ เท ยอ อายา เทยา นะ แล้วก็แจกลูกเลยนะคะ คำที่สองค่ะ คำว่า ตาขำ สะกดเลยค่ะ ตอ อา ตา ขอ อำ ขำ ตา ขำ คำที่สามนะคะ นักเรียนเขียนเลยให้สวยงาม คำที่สาม คำว่าทาสีค่ะ ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่ เกือบเสร็จแล้วนะคะ คำที่สี่ คำว่ากะปิ นักเรียนสะกดสิคะ กะปิเขียนยังไง กอ อะ กะ ปอ อี ปิ กะปิ นะคะ เอาละค่ะ คำสุดท้ายแล้ว คำที่ห้า คำว่า มือแป สะกดเลยนะคะ มอ อือ มือ ปอ แอ แป มือแปนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนแจกลูกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถ้ามีบรรทัดเหลือบรรทัดสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่ให้เรียบร้อยด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ แล้วใครที่เขียนสวยที่สุดของห้องนะคะ เปิดเทอมมาเราจะมีของรางวัลให้สำหรับวันนี้นะคะครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ตั้งใจเขียนให้ดีนะคะเด็กๆ